สองร้อยซีครับอยู่ด้านล่างครับ บริษัทนี้ทีมงานนี้มีแต่ฮีโน่ครับ ราชาบ่อดินแล้วครับตอนนี้ โอ้ห่างชันมากนะครับเนี่ย ก็สวัสดีครับมาพบกับทีมงานสายยนต์ซิ่งครับคลิปนี้พามาชม หน้างานหนึ่งแสนคิวครับ ตอนนี้ก็คือ เมื่อวานนี้ฝนตกหนักนะครับ หนักมากจริงๆครับ วันนี้ฟ้าเปิดมีแดดลุยงานแต่เช้าเลยครับเราก็มาแต่เช้า เนี่ยกำลังทำงานกันครับเนี่ย อ๋อขานั้นก็ติดตมแล้วน้องนอนดึงกันอยู่นอนครับ อ๋อ ลื่นลื่นลื่น นี่ก็จะทำการลากกันแล้วครับสิ หน้างานหน้าฝนพี่น้องเละตุ้มเป๊ะไปหมดแล้ว ไม่รู้ว่าจะหายมุมไหนดีก่อนพี่น้อง ดินลม ทุกช็อต ไม่รู้จะเอาตรงไหนก่อนดีพี่น้องถ่ายครับมีแต่ช็อตเด็ดทั้งนั้นครับนี่แหละฝนตก เอานี้ก่อนแล้วกันครับ ลากครับลากลาก เอ้ย ย้อนแสงครับพี่น้องย้อนแสง ไปไหนล่ะไปไหนล่ะ <laughs> เอา เอา <laughs> พูดคุยหัวเราะกันไปนะพี่น้อง นี่แหละเรเดียนครับเรเดียน เครื่องใหญ่ครับ ดึงลากไปเลยครับ
แท็กเตอร์ก็บ่ไปได้เดี๋ยวเนี่ย
<laughs> ดึงไปอีกดึงไปอีก อ๋อทางเซนชันครับลื่นๆครับนี่ อ่าแมคโครไปดึงครับเนี่ย ไปกู้แล้วรถโม้ปูนครับเอาหกล้อดึงครับไม่ไปแน่นอนครับหกล้อดึงสิบล้อ เอา โอ้ โอ้เอาปันปันปัน ชันมากนะครับดูพี่น้องขึ้นมานี่มีเสียวนะครับนี่ เรเดียนนะครับเรเดียนด้วย แตะไม่ได้นะเบรกนี่พี่น้องเห็นไหมแตะไม่ได้ครับเบรกครับพี่น้อง แตะไม่ได้ครับสไลด์อย่างเดียวครับเบรก โอ้ อย่างงานหน้าฝนครับเละตุ้มเป๊ะหนักมากนะครับเนี่ย ไม่มีการรอฝนไม่มีการรอแดดพี่น้อง ขอให้ฝนหยุดทำงานกันเลยลุยกันเลย ถอยเข้าไปทำถนนก่อนครับ แล้วก็โน่นคู่กันอยู่โน่นครับพี่น้อง เอา ขึ้นมาแล้วครับฮีโน่ มิเตอร์ห้าร้อย ฟรีครับอ่างก็ลื่นครับนน โอ้สอดเด็ดเยอะเลย เที่ยวแรกครับ ขึ้นได้หรือไม่ครับลื่นๆครับเรเดียนด้วยครับพี่น้อง มีเสียวนะครับนี่ชันมากนะครับทางขึ้นนี่ ชันครับ ผ่านมาแล้วพี่น้องผ่านมาแล้วผ่านมาแล้ว เออยังไงป๋ายังไงป๋า ยึบ ยึบโอ้ ชันครับชันมากครับนี่ ผ่านมาแล้วผ่านขึ้นมาแล้วผ่านขึ้นมาแล้วเอาเย็บ นี่แหละพี่น้องชันครับตรงนี้แหละ อุ้ยโอ้ ก่อนออกแล้วไม่แล้วพี่น้องไม่แล้วไม่แล้วยางไม่แล้วโอ้ โอ้ ฝนตก ฝนตกรีบขึ้นนะครับนี่ <laughs> ป่ายอมเลยป่ายอมแล้วพี่น้องป่ายอมแล้ว นี่ถือว่าชันมากนะครับเนี่ย โอ้รถโมปูนกล้าลงได้ไงนอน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  ทางลื่นๆนะนี่ แต่เบรกไม่ได้แล้วนี่ อยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่ โอ้ แรงอะพี่น้องแรงอะแรงอะ เรียบร้อยพี่น้อง อ้าว ขึ้นมาเต็มเรียบร้อยครับขึ้นมาอีกหนึ่งคันครับตอนนี้ เอาเยับ เยับ เยอะ เยอะ อือทางชันๆนะพี่น้อง ถือว่าดินยังแห้งดีอยู่นะครับนี่ เอา